สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเย็นอีกเช่นเคยครับ พี่น้องมาพอหู้ครับ หู้สองหู้ยกข้างกันเลยครับ อาจจะมีตัวนะครับ นี่ก็ถูกนู่อย่าง เส้นข้างล่างครับหู้หนึ่งครับคุณ ปัญหามันคือฝนครับตอนนี้ ฝนก็ยังจะลงนี่แหละ เนาะ ฝนลงทางไหนครับผมใส่ดีป่ะ นี่ครับไม้ประมาณนี้แหละ ปัญหามันคือฝนครับตอนนี้ หาแปลวบ้านท่านพ่ออยู่ครับ แต่ทางอยู่ไหนวะ อันนี้หูขุดกิน นี่รู้สึกว่าจะเป็นเปลว นี่ไม่ตัววะพี่น้องเนาะผมนี่ใส่นี่แหละครับ ผมใส่หนาปากหู้เลยครับเพราะว่า ยังห้อยกัดหนามาอยู่หนาปากหู้เลย พอเธอเป็นมาเล่นหนาปากหู้นะครับผมนี่ใส่ไปเลย อุ้ยแมนจะได้ผมใส่เบ้างนะครับเนาะ อยู่คู่หนึ่งครับ ข้างๆกันเลยครับ อุ้ยสด ย่างเลาะหาเบ้างเรื่อยๆครับ ก็จะมีหู้อีก เดี๋ยวกลับไปเอาดวงจุลดปูครับเอามา17หลังครับปืนนี้ มันจะมีหู้อีกวะ ถ้าผมมีหู้ผมจะไปหมายอื่นต่อนะครับ เดินดูก่อน หมายประมาณนี้นะครับ ต้องได้ผมกรีดไทยบางอย่างนะครับเด้อขันฝนบ่ตก ต้องไปมาอย่างนะครับมือสอบเลยครับ ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับไปยามหนูหน่อยพี่น้องกับพานโจกับเสียปอกครับ
สุดยอดครับ
ปอกแปดปอกเก้าครับไป
บาทแรกกระแทก
เบิ่งน้ำกันพี่น้องมานี่มันจะมีตัวปะ ตกใจหมด ปอกบ่ต้องเข้ามาก็ได้ปอก อันนี้เกือบเนาะ มือนี้ลงหลายจังน้อยนะครับตัดต่อบ่อยบ่อยจังน้อย เพราะว่ามันอาจจะ ยาวเกินไป ใส่ไปนี่สองอันครับด้วง มาเพิ่งน้ำกันมันจะมีตัวปะ มันจะมีตัวบ่มันปิดหูไว้ ว่านเนี่ยตัวละ ตรงเดียววะ ด้วงลั่นพี่น้องเอ้ามีตัวอยู่ โอ้ยถือลูกหนู เดี๋ยว ถือลูกมัน
ตายโดนแล้วพี่น้อง
เอายัง หลังนึงอยู่นี่ ไม่หลังนี้อุดหูเลยพี่น้อง ขุดหูว่าคือ เพี่ยออกมาเต็มหน้าปากดวงเลยปะ แสดงว่าหนูกำลังดีออกลูก มิดซีดีเลยครับพี่น้องได้สองหลังเขาหลังเดียว เดี๋ยวนี้มาแก้มือใหม่ครับ นี่ มันดึงไปทันบ่ได้ตัวนี้ไหม พู ล่ะ มันสะไป
อืม มีไหมตัว
มาเป็นยังครับไปเดี๋ยวยังค่อยมาใส่ไหม ไปตั้งหุ่นกันครับวันนี้ ไปกันต่อครับผม โอ้เส้นปอกนะ นี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่งที่พูดอีกสอง มาลุ้นกันครับพี่น้องมันมีตัวปะ อันนี้มีตัวผ่านปะครับ อันนี้ตัวผ่านขนาดที่โดนนะครับ โอ้ยนิ่งเลยครับโอ้ย ฟังแต่เสียงแล้วครับบ่มีเหียมีแห้งหันหมูบ่ถือกะ อ๋อเอาไว้ มันมีตัวผ่านครับพี่น้องเอา โอ้หนูนานี่บ่มีติวะ มิดซีรีครับ บัวบ้านสุกคนไหนเขาเริ่มปล่อยน้ำออกแล้ว
ปกตินี่สิบ่พลาดนี่พี่น้อง
งามปะนี่ไหม เอาดวงเอา ดวงแยกอันใดแยกเด้อเพราะว่า อันใดถือจะแยกไว้อันนึง ใส่คนละข้าง ไปเบิ่งอีกครับผมตรงหุ่นสองอัน จะมีตัวบ่ ลุ้นนะครับพี่น้องวันที่เขาวะครับ ลุ้นด้วยกันครับ โอ้หลังนี่ก็นิ่ง โอ้ยขุดหูทับดวงหมดเลย โอ้ผาดเลยพี่น้องเลย มากหวังผลไหม มึงดูมันเห็ดดู
อืม
แสบบ่ เดี๋ยวมาแก้มือไหมครับผม พูดละขี้ตมเต็มดู พูดละหูขวดหนูกำลังจะออกลูกมั้ง เอาปล่อยคนใดก่อน
อืม
ไปแต่ตั้งคุณต้อมาดิ ตรงนี้หลังหนึ่งครับ อุ้ยนี่เริ่มจากหุ่นตัวนี้ไหม เริ่มไปว่าตั้งหุ่น ก็เป็นเริ่มดวงต่อของตัวนี้ เกือบพลาดแล้ว รุ่นดูพี่น้องมีตัวป่ะครับ เห็นละ เห็นว่ามันยังมองใส่น้อง กล้องตัดพี่น้อง เอามีตัวอยู่ครับกล้องตัดไป นี่มันติ่มจีวะ โอ้หนูไหม มีตัวอยู่ครับ ไปกันต่อครับผม เอา มีตัวอยู่ อีกสองอันทั้งบนเขาไปไหมครับบัดนี้ ต่อครับต่อ เขากำลังเริ่มแก้แล้วครับปล่อยน้ำออกจากน้าแล้ว ผมใส่ไปครับเห็นห้อยตีนยัง เห็นแต่ห้อยตีนซื่อๆมันจะมีตัวไหมโอ้นิ่งพี่น้องเลย เห็นห้อยตีนยางเขาสองรอบไหมนี่ไหม มึงนี่มันเปลี่ยนผดเขาเจ้า เฮ็ดหญ้าได้ดี เอาอีกครั้งนะครับอยู่นี่ ยังไม่เข้ามาต่อไป ใส่ไปนี่เหลือหลังเดียว ฟังนี่เหลือหลังหนึ่งเอาแล้วนอนตายเองเลยอยู่พี่น้องมาเนี่ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีโจ้โจ้
โอ
เห็นขุดหู้เมื่อวานนี่ไหม
้ ยิงได้ละเท่า คือออกมาจังสี่
เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยแปรเลียดแปดครับพี่น้อง
พูดคนเดียบดิ
แจ็ค
จากว่าคนเหยียบมั้ง
แปรเลียดแปดพี่น้องเอ้ย
เอามีตัวอยู่ ไปทั้งคนตัวครับเอา จำอะไรเติบมันก็ได้สามตัวหนึ่งพี่น้อง
โอ้มันแม่ใครมันจะหนี
ท่องติ
ครับ
เอาไปตัวครับ ต่อครับผม โอ้ใส่หลายหม่องหลายไม้ อดซาไปก่อนพี่น้องไม้เลาะครับ โมเมนไม้ยางเป็นธง เอาวันนี้สามหลังกัน ไปกันจองเอาปะกันจองปะไปออมใช่ปะ
มีแล้วมันแสบ
เบ้ยปั่น เก็บปลากันจองก่อนเลยดิ พี่น้องมันจะมีตัวปะนี่เอา อุ๊บแม่น้ำมาใส่นี่ น้ำมาใส่นี่ โอ้มันมีตัวเลยมึงนี่ไหม น้ำขึ้น มันที่ยางอยู่ตีหนู
ส่วน
โอ้ยตกทางมันเหรอ สาวดวงไม่ลง อึ๊บ
เห็นว่า
โอ้น้ำเขาหน้า สละ
ว่าเป็นเที่ยว
แม่นเป็นแต่มีตัวมึงนี่เป็นแต่มีตัวคักขนาดเลย ใช่ละมองใส่บ่เนี่ย ผูน เขาไปเอาโจ้ บูเข้าไปเลยนี่ นี่มันช่องมันช่องเข้าไปยังเข้าไป
ของหน้าเยอะวะ
นั่นละเหยียบเขาเพิ่นแหกเขาออก เอาอันนี้กันครับ ตัวบ่โอ้นุ่งไหล เขาไปทั่วแล้ว โอ้อันนี้นิ่งครับ เรียบร้อยแบบไหน เรียบร้อยแบบไหนนิ่งบ่ เฮ้ยมาดู โอ้ยตัวหนูไหมพี่น้องเลย ยังดีอยู่ครับมีตัวอยู่
พักกันจวงกันไรครับพี่น้อง
โอ้ตัวหนูไหมก็ตัวน้อยแต่ว่า
ที่พักกันจวงพี่น้อง
เก็บปังกันจวงไปอ้อมสติบ่เนี่ย เอายังมีตัว
ตัวไปเลยเอาเสียนปอก เสียนไป
โอ้ยสื่อปอกมานำหรือตาหนูปอกปอก ไปต่อครับพี่น้องบัดนี้
สุดยอดอยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้
ไปยามกันต่อครับผม นู่นยังนะ ท้องขาว โจ้เห็นบ้านนั่นไม้นั่นเขาเห็นตัวยางเขาไปเลยพุ่น มันไม้ใส่ดวงหันหนึ่งไปเบิ่งเลย
ชมพี่น้องชม
เดี๋ยวเขาได้เก็บอันนี้ อู้หลบหลบ
ว่าได้เท่า
อ๋อมีตัวอยู่ครับ ท้องขาวบ่ค่อยได้ทายปานใดนะครับ เห็นปะ ฮะ บอกมีตัวเขาเลยติ จุดนี้เงียบครับดวง เห็นว่ามันกัดเขาหลาย ก็เลยใส่เลย ไปต่อครับผม อย่างนั้นกันต่อครับ ใส่ไป3 อันมองนี่ครับ โอ้ยหนูไหมไปใส่น้อยเนาะ
นี่
ฮะ
มันคุยมัน
คุยหยัง
คุยหนู
หนูหยัง
หนูพุก
นี่ดูบ่ ใส่ดูนี่ มันก็จะบ่เห็น
เนี่ย
ข่อยเก่าตัวนี้ ฝนตันบ่ ข่อยเก่าเกินเขาก็บ่ใส่เด้ พอได้อยู่ได้กินก็เอาละมื้อนี้ พอมีตัวอยู่ ใส่ละดวง โอ้นิ่งเบิดเลย นี่ก็นิ่งโจะ อีกนึงใช่ปะ พี่น้องไปยานกันเรื่อยๆครับ ฮะ ใช่เดี๋ยววะ โอ้ย เจอแล้วสุดท้ายครับ ในจุดละโตก็ดีใจดอก มันบ่ได้จะได้ เอ้าปืดตัวนี้ไหมโจโจโจปืดแมวแมว แมวเขาพูดอะนั่งกูจูดพูดอะ ตายไปปะ
โอ้
ปืด
มันเป็นตูยังวะนี่
จนฟอดตายไป
ส่วนฟ้อนตัวนี้ไหม
ตายแล้วแม่งพี่น้องแมวคักเลยนี่
สุดท้ายพี่น้องเอ้ย
ปืดยกดูยกดู
สุดท้ายพี่น้อง
ปาตัว เอา
โอ้
เด็ดครับไปนี่ปืด
สมกับมาไก่พี่น้องมานี่เด้อ
ดวงไม้ครับดวงไม้หน่อยนี่ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้
เปิดหน้าจังเลย
ปาดโท โอเคครับไปกันต่อครับอีกหลังหนึ่งครับผม หลังสุดท้ายมาลุ้นกันมันนี่เขาป่ะครับ
หนึ่งไม้ครับผม
นี่หมาอยู่นี่ ตัวต้องแหกเขาไปเอา พูดปักก็ซื้อบุญ เอาเนี่ยไม่เกี่ยวมีป่ะ
ต้องลุ้นเลย
อย่าเขาเด้อ
นิ่งพี่น้อง
นิ่งโอ้โหบ่พี่โตเลยดิ อ๋อบ่เป็นยังครับพอได้อยู่ได้กินก็เอาละ ไปสรุปยอดกันครับบัดนี้ สรุปยอดกันเลย สรุปผลงานครับเช้านี้กับดวง17หลังครับบวงดีดนิดหน่อยครับ พอได้อยู่ได้กินครับผมกับ พานโจกับเสียปอกครับผม ปอก8ปอก9อันนี้ครับแมวครับล้วนๆเลยนี่แมว ซุ้มนี่กับบักปอกครับ <laughs> มากับปอก อันนี้ทองขาวครับผม5ตัว
ผม
กับ
จัดไป
เอาทิ้งไปแน่เพราะว่าหมายองครับ กับมือบ้านกะพอได้อยู่ได้กินยกขึ้นสูงเสีย
สุดยอดครับผม
เอา ภาพนิ่งให้วันนี้
ภาพนิ่งให้รอ
จันได้กะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมจากช่องอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนาวัง เสียโจ ผู้เวียงที
จบเวียง
กับเสียปอกเด็กโขกสำราญซิตี้ครับผม ขอบคุณครับการติดตามรับชมครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม